คนเราล้วนมีปัญหาที่ไม่เหมือนกัน และน้ำหนักของปัญหามันก็ไม่เคยเท่ากัน บางคนเผชิญหน้ากับมันโดยตรง บางคนก็เลือกที่จะใช้ทางลัด และถึงแม้มันจะไม่มีทางเลือกที่ดีที่สุด แต่มันก็ยังมีทางเลือกที่ปลอดภัยที่สุด ยั้งก่อนคลิก คลิกเมื่อชัวร์